คุณผู้ชมครับ บัลลังก์ MotoGP ถูกย้อมเป็นสีแดงเลือดหมูมานานหลายปี อาณาจักรของ Ducati ที่สร้างขึ้นจากนวัตกรรมทางวิศวกรรม และกองทัพนักบิดที่น่าเกรงขาม และฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งปิดฉากลง ก็ตอกย้ำความจริงข้อนั้น เมื่อมาร์ค มาเกวสคว้าแชมป์โลกไปครองอย่างยิ่งใหญ่ แต่ทุกอาณาจักรย่อมมีวันสั่นคลอน และเสียงท้าทายที่ดังที่สุดในวันนี้ กลับไม่ได้มาจากคู่แข่งดั้งเดิม แต่มาจากพันธมิตรที่นำโดยสถาปนิกผู้สร้างแชมป์ในตำนานอย่างทีม Aprilia และทีมดาวเทียม Trackhouse Racing ซึ่งสร้างประวัติศาสตร์คว้าชัยชนะครั้งแรกได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบห้า ความเชื่อมั่นนี้ถูกเปล่งออกมาจากปากของ Davide Brivio ผู้จัดการทีมระดับตำนานของ Trackhouse ที่ยืนยันว่าการล้มยักษ์ Ducati นั้นไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ท่ามกลางยุคทองของ Ducati และจากผลงานที่ปรากฏในฤดูกาลล่าสุด อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาเชื่อมั่นว่า Aprilia คือผู้ที่จะมาหยุดความยิ่งใหญ่นี้ในปี สองพันยี่สิบหก ความเชื่อมั่นในการท้าชิงบัลลังก์ครั้งนี้ มีน้ำหนักน่าเชื่อถือขึ้นมาทันที เมื่อมาจาก Davide Brivio ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของ Trackhouse Racing เขาไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมธรรมดา แต่คือหนึ่งในบุคคลที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดใน paddock และคำพูดของเขามีความหมายมากกว่าแค่การสร้างขวัญกำลังใจ สร้างโปรไฟล์ความน่าเชื่อถือ ประวัติศาสตร์คือเครื่องพิสูจน์ฝีมือของ Brivio เขาคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์มากมายในวงการ MotoGP Brivio เป็นผู้จัดการทีมที่นำพายามาฮาสู่ยุคทอง ด้วยการดึงตัววาเลนติโน รอสซี่มาร่วมทีม และคว้าแชมป์โลกร่วมกันถึง สี่ สมัย สองพันสี่ สองพันห้า สองพันแปด สองพันเก้า ไม่เพียงเท่านั้น เขายังสร้างตำนานบทใหม่ด้วยการปลุกปั้นทีมซูซูกิจากม้านอกสายตา ให้พังงาดขึ้นคว้าแชมป์โลกอย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ กับจูแอนเมีย ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกของค่ายในรอบ ยี่สิบ ปี ชัยชนะกับซูซูกิไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่เป็นพิมพ์เขียวที่พิสูจน์แล้วว่าบริวิโดสามารถนำพาโรงงานที่อยู่นอกสายตาขึ้นมาโค่นล้มมหาอำนาจได้ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกับภารกิจของ Aprilia ในปัจจุบันอย่างน่าทึ่ง ในวันนี้บริวิโอได้ก้าวเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของ Trackhouse Racing MotoGP เพื่อนำทัพในการท้าทายครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยมันสมองและประสบการณ์ของเขา การประกาศกร้าวว่าจะล้ม Ducati จึงไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เป็นแผนการที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดี และอาวุธสำคัญที่เขาจะใช้ในสมรภูมินี้ก็คือรถแข่ง Aprilia ที่กำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ความมั่นใจของบริวิโอไม่ได้ตั้งอยู่บนความสามารถของตนเองเพียงอย่างเดียว แต่ยังรากลึกลงบนศักยภาพที่จับต้องได้ของรถแข่ง Aprilia อาร์ เอส จี พี ที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการแบบปีต่อปีอย่างชัดเจน ย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อน Aprilia R S G P ยังคงเป็นเพียงรถแข่งระดับกลางตารางเท่านั้น แต่ด้วยการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาก็เริ่มสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับพาร์ดด็อกโดยการคว้าโพเดียมแรกได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก้าวไปสู่จุดสูงสุดด้วยการชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง โดยฝีมือของอเล็กซ์ เอสปาการโร ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงอย่างเต็มตัว ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า อาร์ เอส จี พี ไม่ได้เป็นเพียงรถที่ดี แต่เป็นรถที่ชนะได้ มาโก เบเซกิ ในนามทีมโรงงาน Aprilia Racing คว้าชัยชนะอันงดงามที่ British Grand Prix และยืนโพเดียมได้อย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญที่สุดคือชัยชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีม Trackhouse Racing ที่เกิดขึ้นในสนามฟิลิปไอซ์แลนด์ประเทศออสเตรเลีย โดยราอูล เฟอร์นันเดส ชัยชนะครั้งนี้มีความหมายอย่างยิ่ง เพราะมันยืนยันว่า อาร์ เอส จี พี คือแพ็กเกจที่สมบูรณ์แบบที่สามารถคว้าชัยชนะได้ ไม่ว่าจะอยู่ในมือของทีมโรงงาน หรือทีมดาวเทียมก็ตาม ความสามารถของตัวรถที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว คือรากฐานสำคัญ ที่เชื่อมโยงไปถึงกลยุทธ์ด้านนักบิดของทีมในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง รถแข่งที่ยอดเยี่ยมจำเป็นต้องมีนักบิดที่เหมาะสม และโครงสร้างทีมที่แข็งแกร่งจึงจะประสบความสำเร็จได้ Davide Brivio เชื่อว่าสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ Trackhouse มีส่วนผสมที่ดี ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการต่อกรกับ Ducati line-up นักบิดของ Trackhouse คือการผสมผสานระหว่างประสบการณ์ที่กำลังเบ่งบานและดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ราอูล เฟอร์นันเดส หลังจากคว้าชัยชนะครั้งแรกในอาชีพที่ออสเตรเลียในปี สองพันยี่สิบห้า เขาก็ได้ปลดปล่อยศักยภาพของตนเอง บริวิโอมองเห็นพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ในตัวเขา และยังเปิดเผยว่าเฟอร์นันเดสได้ปรับเปลี่ยนวิธีการฝึกซ้อมใหม่ทั้งหมด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้น ไอโอกุระ การมาของเขาคือการประกาศศักดาของทีม Trackhouse ด้วยดีกรีแชมป์โลกโมโตทูคนล่าสุด บริวิโอชื่นชมโอกุระว่า เป็นนักบิดที่มีทั้งพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่และทัศนคติที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาเป็น rookie ที่ได้รับการคาดหวังสูงที่สุดคนหนึ่งในสนาม
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดสำหรับ Trackhouse ในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก คือการที่นักบิดทั้งสองคนจะได้รับรถแข่ง อาร์ เอส จี พี สเปคเดียวกับทีมโรงงาน ตั้งแต่เริ่มฤดูกาล นี่คือปัจจัยที่จะทลายกำแพงระหว่างทีมโรงงานและทีมดาวเทียม มันหมายความว่าข้อมูลและ feedback ของพวกเขามีความสำคัญต่อทิศทางการพัฒนาของทีมโรงงานโดยตรง ไม่ใช่การแก้ปัญหาบนรถรุ่นเก่าอีกต่อไป ที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้พวกเขามีอาวุธครบมือที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะตั้งแต่สนามแรก ไม่ใช่แค่รอคอยโอกาสในช่วงท้ายฤดูกาล ในขณะที่ Aprilia และ Trackhouse กำลังเสริมความแข็งแกร่งอย่างเต็มที่ คำถามที่น่าสนใจคือ เกิดอะไรขึ้นในค่ายของแชมป์โลกอย่างดูคาติ แม้ว่าดูคาติจะยังคงแข็งแกร่งและเพิ่งคว้าแชมป์โลกประเภทนักบิดมาได้ในปี สองพันยี่สิบห้า กับมาร์ค มาเกวส แต่กลับมีเสียงจากภายในค่ายที่สะท้อนถึงความกังวลอย่างน่าสนใจ และเสียงนั้นมาจากบุคคลที่สำคัญที่สุดอย่างจีจี้ดาลิญญา ผู้จัดการทั่วไปของดูคาติคอเซ่ ดาลิญญายืนยันว่าการที่ดูคาติมีจำนวนรถน้อยลงบนกริดไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขา แต่เขากลับชี้ไปที่จุดเปราะบางที่น่ากังวลกว่านั้น นี่ไม่ใช่แค่การยอมรับ แต่เป็นการเปิดเผยจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของดูคาติ จากปากของผู้กุมอำนาจสูงสุดในทีมแข่ง มันเป็นการส่งสัญญาณว่าสำหรับดูคาติแล้ว สงครามใน MotoGP ไม่ได้วัดกันที่จำนวนรถบนกริดอีกต่อไป แต่วัดกันที่คุณภาพของนักบิดระดับ A-list ที่พวกเขาสูญเสียไป การสูญเสียนักบิดระดับแถวหน้าอย่างจอเกมาติน และเอเนียบัสเตนินีให้กับคู่แข่ง คือภัยคุกคามที่แท้จริงและน่ากลัวที่สุด และมันคือการยืนยันโดยตรงจากฝั่งดูคาติเองว่า ยุทธศาสตร์ของ Aprilia นั้นกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อบัลลังก์สีแดงอย่างแท้จริง สมรภูมิได้ถูกขีดเส้นแบ่งอย่างชัดเจนแล้ว แต่ความท้าทายสุดท้ายยังคงอยู่ นั่นคือการเอาชนะไม่ใช่แค่ตัวรถ แต่เป็นชายผู้ที่ควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่ารถจะดีขึ้น นักบิดจะแข็งแกร่งขึ้น และคู่แข่งจะเริ่มมีรอยร้าว แต่อุปสรรคสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนเส้นทางสู่บัลลังก์ของ Aprilia ก็คือต้องโค่นมนุษย์ต่างดาวอย่างมาร์ค มาเกวสที่อยู่บนรถดูคาติ ความรู้สึกของแฟนๆ ในโลกออนไลน์สะท้อนถึงความจริงข้อนี้อย่างชัดเจน หลายคนตั้งคำถามว่า ต่อให้ Aprilia สร้างรถที่ดีกว่าดูคาติได้สำเร็จ แต่พวกเขาจะสามารถเอาชนะมาร์ค มาเกวสที่ขี่ดูคาติได้หรือไม่ นี่คือโจทย์ที่ยากที่สุด เพราะมาร์ค มาเกวสได้พิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่าง และทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมายได้เสมอ บริบทของเวลาทำให้การแข่งขันในปี สองพันยี่สิบหก มีความหมายมากยิ่งขึ้น เพราะมันจะเป็น The Last Dance ของยุคเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี ก่อนที่ MotoGP จะเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของเครื่องยนต์ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นหมายความว่าปี สองพันยี่สิบหก คือโอกาสสุดท้ายของทุกค่ายที่จะท้าชิงความยิ่งใหญ่ของดูคาติภายใต้กฎปัจจุบัน นี่จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อชิงแชมป์อีกหนึ่งสมัย แต่เป็นสมรภูมิสุดท้ายที่จะจารึกประวัติศาสตร์ของรถแข่งเจเนอเรชันนี้ การต่อสู้ครั้งนี้จึงเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของการวัดกันระหว่าง สาม องค์ประกอบหลัก หนึ่ง Aprilia's Ascent การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของ อาร์ เอส จี พี และการมีนักบิดระดับท็อปอย่างจอเกมาตินและมาโกเวสเซกิในทีมโรงงาน สอง Brivio's Blueprint ยุทธศาสตร์และการบริหารทีมของ Davide Brivio ที่ Trackhouse ซึ่งได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าสามารถสร้างแชมป์ได้จากทีมรองบอล และ สาม Ducati's Dominance ความแข็งแกร่งของแพ็กเกจ Desmosedici ที่มาพร้อมกับสุดยอดนักบิดแห่งยุคอย่างมาร์ค มาเกวส ความเชื่อของ Davide Brivio ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีอย่างไร้เหตุผล แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่ผ่านการคำนวณมาอย่างรอบคอบ ซึ่งตั้งอยู่บนรากฐานของความก้าวหน้าที่พิสูจน์แล้วของ Aprilia การได้มาซึ่งนักบิดคนสำคัญ และที่น่าสนใจที่สุดคือ จุดอ่อนที่ Ducati เองก็ยอมรับ กระดานหมากได้ถูกตั้งไว้แล้ว เพื่อรอการเผชิญหน้าทางยุทธศาสตร์ที่น่าจับตามองที่สุดครั้งหนึ่งในยุคโมเดิร์นของ MotoGP แม้ว่าเส้นทางสู่การโค่นบัลลังก์จะยากลำบากอย่างไม่น่าเชื่อ โดยมีอัจฉริยะอย่างมาร์ค มาร์เกซเป็นปราการด่านสุดท้าย แต่ชิ้นส่วนสำคัญทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับปฏิบัติการล้มยักษ์ครั้งประวัติศาสตร์ก็ได้ถูกจัดวางไว้เข้าที่แล้ว การต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์ MotoGP สองพันยี่สิบหก กำลังจะเริ่มต้นขึ้น คุณคิดว่าปฏิบัติการล้มยักษ์ครั้งนี้ของ Aprilia จะสำเร็จหรือไม่?